ก่อนจะลงก็เอาสัมภาระมาให้เจ้าหน้าที่ช่างได้ตรงนี้นะครับ ขยะก็เอามาให้ช่างได้ด้วยนะครับ
ครับ ทีนี้ขยะครับ ลงชื่อกลับบ้านพี่
และสุดท้ายของสุดท้ายเราก็แวะเข้าห้องน้ำอีกทีหนึ่งครับ เพราะตลอดเส้นทางไม่มีห้องน้ำนะครับ สังเกตได้ว่าแต่ละคนจะถือถังน้ำยืนคอยกันแบบนี้ เพราะนี่คือวิถีชาวภูสอยดาวครับ
ตอนลงนี่มัน เบาแรงเยอะจริงๆ
รู้สึกแบบเนี้ยถ้ากูไปส่วนตัวกูจ่ายเพิ่มอีกไม่กี่ร้อยแม่งกูสบายไปเยอะเลยเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องขับ แต่ข้าวก็มีคนเอาให้กิน
คิวยังเลย